มีลุ้นคว้าตัวได้ไม่ยากลิเวอร์พูลล็อกเป้าแล้วตัวแทนซาลาห์เผย2ปัจจัยเข้าทางหงส์แดงฟิชาเคส สื่อดังจากแดนกระทิงดูรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจคว้าบาราฮิม ดีอาร์ปีกตัวจี๊ดทีมชาติโมร็อกโกของเรอัลมาดริดจ่าฝูงลาลีกาสเปน มาเป็นตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์อนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังไม่ชัดเจน หลังจากลิเวอร์พูลยังไม่บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาที่จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งล่าสุดก็มีชื่อของบาราฮิม ดีอาร์ติดโผเป็นตัวเลือกที่จะคว้ามาทดแทน หากดาวยิงทีมชาติอียิปต์ตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าตัวบาราฮิม ดีอาร์มาร่วมงานได้ไม่ยาก เนื่องจากเจ้าตัวต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ หลังจากต้องแย่งชิงตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งขวากับโรดริโก และอาดากูแล โดยฤดูกาลนี้ได้ลงเป็น 11 ตัวจริงในลาลีกาสเปนแค่ 7 เกม นอกจากนี้เรอัลมาดริดก็เพิ่งมีข่าวว่าสนใจซาวินโยปีกทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเล่นตำแหน่งเดียวกันมาเสริมทัพอีกทำให้บาราฮิม ดีอาร์อาจต้องหาทางย้ายหนีออกจากถิ่นซานติอาโกเบนาเบล